เราจะมาถักดอกหน้าวัวนะคะ ใช้ไหมพรมห้าพายนะคะ สีเขียวจะเป็นเบอร์สองสอง จะใช้เขียวเข้มนะคะ ตัวดอกจะใช้สีแดง เบอร์หนึ่งศูนย์ แล้วก็สีเขียวพันก้านนะคะ เบอร์สองห้า หรือใครจะใช้สีอื่นๆนะคะ หรือว่าไหมอื่นๆก็ได้นะคะ เข็มขนาด หนึ่งจุดหก ใช้ ปืน ปืนกาวร้อนด้วย กาวแท่ง แล้วก็ตัวหนีบด้วยนะคะ ตัวใบกับตัวดอกวิธีถักเหมือนกัน แต่ตัวใบจะใส่ลวดนะคะ ตัวดอกจะใส่ลวดทีหลัง เส้นลวดจะขนาด ศูนย์จุดแปด นะคะ จะนิ่มหน่อยหนึ่ง จะนิ่มๆนะคะ พันนิ้วนะคะ ใส่ตรงนี้ ควักมา ถักโซ่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ หรือว่าพอสองคอ ควักไหมผ่านในห่วงนะคะ ควักมาทีละสองห่วง สองห่วง เอาลืมใส่ลวด ใส่ลวดนะ ใส่ลวดตอนนี้เลย ถักพอสองคอนจำนวนเจ็ดหลักนะคะ ถักในห่วงนะ ตอนจับแล้วก็จับไปขนานกันแบบนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดแล้ว เราจะถักพอสามคอจำนวนสามหลักนะคะ พอสองคอเจ็ดหลักนะ แล้วพอสามคอสามหลัก พอสามคอก็คือพันหัวเข็มสามครั้ง แล้วก็ควักออกทีละสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลักที่สามเนี่ยเราจะทำให้ปลายดอกแหลมนะคะ ถักโซ่ขึ้นสอง แล้วเราปักลงตรงนี้ ตรงหัวนี้เลย แล้วเราก็ X แล้วเราจะถักพอสามคอสองหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ครบแล้ว แล้วเราจะถักพอสองคอ ก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง เจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ X นะคะ แล้วก็ ถักโซ่หนึ่ง ตัวนี้ก็ ตัดออก แล้วเราดึงหางด้าย ไม่ใช่หางด้ายจบนะ หางด้ายที่เราม้วนไว้กับนิ้วอะ ดึงให้ ให้ลวด เดี๋ยวเราจัดลวดให้มันเท่ากันก่อน เราก็จะดึงให้มันมาชิดกัน เสร็จแล้วเราก็จะบิดนะคะ บิดลวด แล้วเราก็เอาหางด้ายสองอันเนี่ย มาผูกติดกัน แล้วก็เก็บนะ เก็บไว้ใต้ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้า ทำให้มันเรียบนะคะ หนีบให้มันเรียบ ตัวนี้เป็นกระถางแล้วเนาะ ตัว กระถางเนี่ย เรา เราจะต้องปักลงไปนะคะ ฉะนั้นลวด ก็คือเหมือนการเราเหมือนที่เรา จะจัดทรงพุ่มนะคะ กระถางก็คือแต่ละใบอะ แต่ละก้านใบอาจจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็จัดตามใจเราได้เลยนะ แต่ว่าตัวดอกอะ ตัวดอกก็เดี๋ยวจะประกอบอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ทำใบก่อนนะ แตะกาวนะคะ แล้วก็เอา สีที่เราทำก้านมา ดันให้มันไปปิดลวด ความยาวขึ้นอยู่กับทรงพุ่มที่เราจะจัดนะคะนี้ ถ้าเราพอแล้วเราก็ พัน ก็คือจบแบบนี้เลย ก็จะทำแบบนี้ให้มันหักๆลงนิดนึง อันนี้ก็จะ ตัดหน่อยหนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆจัดไปนะคะ ว่าเราจะต้องการทรงพุ่มให้เป็นแบบไหน อันนี้เป็นคลิปใบนะคะ จบแล้ว